เป็นหัวดำอยู่
อ๋อมันยังอยู่จบอยู่ป่ายังอันนี้นะ
ไปดู
เน้นแต่ปลาลูกอย่างเดียวบ่อันนี้นะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดีกัน ตอนค่ำตอนแลงมื้อนี้พี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เชียงพี่น้องเอ้ยวนเวียนเข้ามาบ้านโนนสันไปเลยพี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมมายามอัปเดต เบิ่งครอบครัวของทางไอเอพี่น้องเอ้ยที่โยกย้ายมาจาก อ่าท่าแขกพุ่นแหละพี่น้องเนาะจนฮอดปัจจุบันในตอนนี้ก็มีบ้านเฮือนซานที่ดิน ต้นหญ้าเป็นของตัวเองพี่น้องเนาะ อ่ามาเพิ่มเติมกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยดินทั้งเฮทั้งทรายเนาะป๊าดโตเพิ่นดีจัดเฮ็ดหยังเด้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมเลยเด้นี่เนาะ อืมไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นนำกันอีกรอบหนึง ตั้งแต่พุ่นแหละเนาะนานแล้วล่ะบ่เสียงกะมื้อขึ้นบ้านขึ้นซานกะ บ่ว่างพี่น้องเอ้ยมาบ่ฮอดบ่ทันซับ อืม โอ้มันยังแห่บ่นี่
หืม
โอ้
การไม่ได้โดนแม่ไป
สารเฮ็ดเองบ่นี่
โดยพอเองเฮ็ดเอง
อ๋อจุเนาะ โอ้ทางไอ้จอยกับพี่น้องเนาะ
สานไว้
ว้าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยี
สบายด
อ่าเนาะถือว่า อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ย อืม เฮ้ยตูบน้อยเฮายัง นั่นอยู่บ่ <laughs>
ไม่ได้ไป
โอ้เนาะ อ่าเฮ็ดหม่องอันเฮ็ดห้องครัวเด้อซะเนาะ หม่องไว้หม่องอยู่หม่องกิน อืม อืมไปเนาะคือว่ามีหนองน้ำหนองปลา เป็นได้ใดเนาะ โอ้
บายดี
<laughs> สบายดีเนาะไอ้
ฝนตกกับบ่เช้าเลยพ่อเองอะ
ป้าดึกดอกอันนี้เนาะ
เอาปรุงมะเขือ บ่ให้มันว่างเลยนะมะเขือ <laughs> มันเตรียมหมด
มะเขือ
โดย
โอ
มะเขือมะทั่ว
้ อื
ปลูกผักบุ้งนี่กำลังง่าย
ม เอาอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่เนาะมีแต่กองปลูกของขังบัดนี้เต็มอยู่
ปลาทำเกลือมากิน
อ่า
ไปเอาพันธุ์พวกให้บะเชียงเบิ่งดู
โอ้ยใช้ปลานะมาเบิ่งอยู่ฮะกุกเดียแท้นี่เนาะ
เอาพวกพันธุ์
โอ้พี่น้องเอ้ยน้องน้ำเนาะ อันนี้ผักบุ้งอันนี้เนาะ อ๋อเป็นเปียงอยู่ผักบุ้งพุทธแท้อันนี้บ่ อือหือ ปลาหนองน้ำเนาะคักแท้นี่ได้อันจะเอายังผักเกลือบัดนี้นะ
พวก
ปวกบ่
ว่าฝนถึก
โอ้ โหปลูกในโพนเฮานี่บ่
อืมโดย เดี๋ยว เพิ่นมากินล่ะ เป็นหัวดำอยู่
อ๋อมันยังอยู่จบอยู่ป่ายังอันนี้นะ
มาดู
เน้นแต่ปลาลูกอย่างเดียวบ่นี่นะ
โดยตอนนั้นปลาเข็ง
อืมเนาะ คักแล้วนี่ น้องนั่นน่ะน้องนั่นน่ะปลาเค็งใช่บ่
โดยปลาเข็งหมด
ปลาเค็งหน้าเฮานี่บ่หรือว่าปลาเค็งเลี้ยงแบบมันนี่
ปลาเข็งเลี้ยงแล้ว รอ ประจำประจือมา
อื
เดี๋ยวเพิ่นมากินนะ
ม เป็นอันน่ะพวกปลาปากปลาหยังบ่ได้มีบ่เอ่ย
นี่ตอนอีกจะหลายอยู่ไปเลยเลยปลาเข็งสังหารแล้ววะขังน้ำเดียวนี่
อืม
<laughs> ยังเดียวสองสามตัวนึงเนาะ
โอ้ย
มันบ่ได้หลาย หลายแต่ปลาเข็งกินมันแล้วว่าบ่เห็นมัน
อ๋อ เนาะ ยุบๆอยู่อันนี้เนาะ อันนี้อันน่ะบ่ได้แม่นปลูกหัวบ่
ปวก
ปลูกหัวได้เนาะปลูกโพนบ่
พูน หัว ปวกหัวนี่แล้ว
พวกหัวแล้วมันอยู่ในโพน
อ๋อ
อยู่ในโพนนี่ แต่ละมื้อก็พ่อเอกก็ไปเอาพูน บ่อนนั้นทางบ่เชียงมาพุ่นแหละขี่รถจักรไปเอาอยู่พู แต่ละมื้อ
อืมเป็นห้ำเป็นหยังซี่ก็เกลือบ่ได้นั่นเพิ่นบ่ได้กินบ่
มัน บ่อยากเกลือมันปานใดมันน้ำมันเสียดุ
อ๋อถ้าเฮาเกลือห้ำเกลือหยังน่ะน้ำสินี่ สิเสีย
โดย
มันจะเหม็นนะเสือห้าง
ป๊าเนาะคักแท้นี่เนาะ
เพิ่นมากิน
อืมอันนี้ทั้งหนองน้ำหนองปลานี่ อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นลงทุนให้นี่เนาะ
โดย
แล้วบัดนี้เฮารักษาบริวัติเบิ่งแยงเอาเนาะ
โดย
ป๊า
วางวินซ้ำเล็บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี้
ปลานี่ได้
โดย นี่น้องไม้หนึ่งมาปิดมาฮะเบิ่งคนมาใหญ่
โอ้เอาแยงมาตึกซะ
<laughs>
<laughs> เอาสิวิ่งมาสอนโลดแล้วแบบนี้ พูดแต่ว่าเนาะ
บางเรื่องก็ซื้อ
อ่าแต่ว่าเฮาเลี้ยงน้องแบบซี่นี่ หนึ่งมานี่ต้องอยู่อย่างใกล้ชิดเด้เนาะ ออกจากเฮือนนี่เรียบร้อยแล้วเด้นี่
โดย
มาแต่มานี่มีแต่หนองน้ำเด้นี่
โดย
<laughs> เออ
ว่าบ่ได้นะเอียง
แม่นเนาะต้องอยู่อย่างใกล้ชิดเนาะบ่ซิ
ผู้นั้นไปผู้นั้นอยู่
อืมต้อง อ่าเปลี่ยนสลับหมุนเวียนกัน
โดย
ป๊า เนาะถือว่า
ตอนเช้าตอนสวย
ทำ เศรษฐกิจแบบ
เกลือ
อ่าเลี้ยงง่ายแบบนี้เนาะ เอาต้นไผ่มาปลูกไว้บัดนี้เนาะ ต้นไผ่ต้นอันนี้ เห็ดโฮม หนองชะ นี่ก็เนาะมีแต่เบี้ยเนาะป๊าด
เอาเลยมีบนพวกกับเมื่อรถไปตู้ของอึด
โอ้แดะอันนี้เนาะ ผักอีตู่ หมักแตงอะผู้เป็นหมากเต็มอยู่ โอ้ แดะอันนี้เนาะ
อึดแนวกิน
โอ้ยไปมาบัดนี้อันตัวนี้นี่สิต่อเชียร์ของบ่อ้ายนี่นะ
โดย บ่จันเอาเสาไม้บ้านนี่
อืม
เทลินว่านนี่ตั้งเสาขึ้นว่านเสานี้ก็ ถมเลย มันแห้งนะ
เฮ็ดเชียร์ออกมาสิได้เนาะ
โดย
พอได้หม่องอัน อันนี้น่ะสิเฮ็ดหม่องกับข้าวบ่ได้บ่เฮ็ดหยังครัวบ่
แม่นแล้ว ห้องครัวตัวนั้นตัวนั้นห้องน้ำ
ห้องน้ำเพิ่นครัวเนาะ
โดย
อืม โอ้เป็นแห่เป็นทรายนี่กองใหญ่ๆซินี่ ยันเทพื้นอยู่นี่เนาะ
แม่นแล้ว
<laughs>
มันเหลือก็จะได้เทพื้น
อืม อืม เนาะ อันนี้นั่น ผักอีตู้ผักมะเขือสมอเจ้าว่านะ โอ้ห้องน้ำนี่ขุดเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
โดย
ท่ออย่างลงเรียบร้อยเลย อืม ผักเด้อนี่เนาะมีมะพร้าวอีก
ถั่วถั่วทางนะ
อืม ผักอีตู้เนาะงามนี่เนาะนี่
แม่มันว่างเลย
อืม
งามแล้วอีตู
แกงใส่เห็ดปวกด้วยเนาะ
นี่แหละ เป็นเบี้ยอยู่ตรงนี้ฮะเสียง
อืม
มันมีมังพูดเอามาปลูกไหม
ให้ใหญ่จักหน่อยก่อนก็ได้เดี๋ยวเราสิมาขอน้ำดอก
ปลูกก็ได้หลายนะ
เพิ่นยังเพิ่นยังเป็นเบี้ยอยู่
ลกๆให้มันแตกออกให้มันใหญ่
อ๋อทุเนาะ
ตัวมันใหญ่ก็มี
ผักบุ้งนี่ก็
ยกให้ผักบุ้งมันใหญ่
เนาะ อืมผักบุ้งนี่ก็มัดห้าพัน สิบพันผู้ใดนี่อยู่ตลาดนี่
แม่นเลย
อืม
โลนสี่สิบบ่ได้ผักบุ้ง
โอ้ได้ขายย้อนได้นี่เนาะ
ใหญ่แล้ว เออถุงมันก็จะลกกันไปตู้ให้มันเสียงปลูก อ่ะใหญ่แล้วทำนี้นะ
อืมบ่เอาไว้มื้อใหม่ก่อนก็ได้อ้าย มื้อนี้เฮายังยันบ่พร้อมยันเมื่อยันมันเสียที่ซื่อ เอามื้อใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิเสียนะเฮาสิไปต่ออยู่บ่เป็นหยัง
เลย
เดี๋ยวได้สิเข้ามาเรื่อยอยู่ดอก
หลายอยู่นี่
อ่าให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยก่อนก็ได้ อืม
เดี๋ยวไปปลูก
อืม เป็นน้ำเป็นในนี่ก็ ใช้งานคือเก่าอยู่เนาะ
โดย ผักอยู่ได้น้ำเลย
บ่เป็นหยังดอกคันเราเฮ็ดเฮือนให้มันล่ะ
อืม
บ่ได้ถึกแดด
มันบ่แตก
อืม
มันบ่นั้นบ่ฮัก น้ำจะบ่แล้วคือจะบ่สูบเลยน้ำ
แต่ถือว่าแตกต่างกับอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
แม่นแหละ
ในหมู่บ้านนี่สิ ใช่นี่ยากๆแน่คือแถวเพื่อนอันดาของทางพ่อน้องตอง
เอาเดียวเต็มแล้วถัง นั่นแหละ สูบยำแดงก็เต็มนะ
ใช่เนาะ อ้าวใส่กระถางเนาะ
ใส่จริงยิ่งในน้ำเลย น้ำจะคักกะลีน้ำ
คักๆเนาะ โอ้ ถือว่ามารอบนี้ก็การเปลี่ยนแปลงเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง
น่าได้
อืม โอ้ยังบ่ทันได้สบายดีเด้นี่เนาะ
สบายดีปะลุงเนาะ
เยี่ยมไหม
นะสบายดี
สบายดี
ทุกไหมสบายดี
<laughs> มาได้ใช้กินนี่นะ
มาแต่ลิ้น บ่มันไปลิ้นไกล
โอ้กระดิ่นไก่แท้ อืมระวังขโมยจมอันโจมขึ้นรถเด้อ <laughs>
โอแมน บูยาน
อื
มื้อวันจันทร์น้องอ้อมก็ขึ้นเฮือนแหละมื้อวันจันทร์
ม ไผ
เขาน้องอ้อมมื้อวันจันทร์
อ๋อนี่บ่
สิมา
อ๋อสำหรับ
เพิ่นบอกบ่จันทร์เรื่องวานเด้เพิ่นเห็นบ่จันทร์น้ำตา
อื ม
ก็เลยเพิ่นเอาลืมเลยบ่
ทางแม่น้องอ้อมเนาะก็ถือว่าเพื่อนเพิ่นก็มารอบนี้นี่จนลงสีลงหยังเลย
จักบ่
แนวเลย
อืมได้เอาเด้อเนาะ
มันคุมเอา
อีกน้ำ
น้ำก็มาอง
ทุ่มไปแล้วนี่ก็ได้ทุ่มแล้ว
อืม
น้ำเจ้า
น้ำอย่าข้างแถวนี้เนาะ
นี่นะมันต่ำ คุณก็ได้ตกเรื่อยๆได้ตกเรื่อยๆไปซักผ้าก็บ่นั่นเลย
มันอยากเปียกเนาะ
อยู่ตลอด
โอ้คักแต่เฮนี่แหละนี่ สำหรับสายว่านนี่คักอยู่ดอกนี่ <laughs>
แม่อันนี้ม่วงนี้
อืม โอ้เนาะ ฮะล่ะบ่มีหยังมีแต่ขนมมาฝากมื้อนี่
ลงมา ลงมาเอาคน
อืม อ่ะ
ใจเพิ่นเด้อ
เข้าใจ
เฮ้ย
อืมอ่ะได้ โอ้เนาะได้หยังได้เฮ็ดกินอืมตอนแลงนี่
มี
แม่แกะแม่แดงแม่
เป็นเฮ็ดเป็นหยังบ่ได้ออกบ่แถวนี้เนาะ
มันบ่สู้ได้เฮ็ดก็ได้ไปบ่ได้
อ๋อ เป็นโคกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
อืมมันบ่มีโอ้ มันบ่ใหญ่บ่หลาย
อืม
ไม่เป็นโจเอาไปเลย
จะเอาไปกู้มากิน
กินหลายเลยเอาไปกิน
โอ้งามเนาะ รูปร่างเฮือนนี่ ถือว่าเป็นแบบใหม่ อืมแน่นหนาดี
แม่นอยู่เด้อบ่เสียง
เนาะถ้าใส่แบบเป็นไม้อันผาชรานี่ยังบ่เว้าได้นี่เนาะ
แม่นแหละ
ยังสิงามกว่านี้พี่น้องเอ้ย
โค้งจังไหนเนี่ย
นี่เฮาเป็นแป้นที่แบบว่าเลื่อยมาแล้ว อ่าบ่ค่อย
ถ้าเฮากบมันหยังมันก็
ยังบ่ทันได้กบเนาะ
กบมันก็สิแน่นอยู่
อืมอันนี้ไม้นี่บ่ได้กบเลยนี่เนาะ
แม่นแหละ
แค่เพิ่นฟางมาแล้วก็แม่นติดตั้งเลย
จ้างเลยแล้วมันมีไผ
อืม ถ้ามีไฟมีหยังกบจับดีนี่สิเกลี้ยง โอ้ยังบ่เว้านี่พี่น้องทรงนี่
แม่นแหละมันเฮ็ดงามกว่านี้มัน
เอองามเนาะผู้เล่นแบบใหม่ นี่ก็เน้นหนาอีก
เฮาบ่ได้กบมันก็มันก็
ใส่กระเป๋ายางเชื่อเด้อ
ตีเข้าไปแล้วมันก็ดีดแล้วมันโค้ง
อืม
เบิ่งไม้มันคด
กับไม้ก็ยังบ่ทันได้แห้งปานใดนะเนาะ มันหยิกดิบแน่
คันเป็นไม้เก่าเลยทั้งคัก
ถ้าเป็นไม้เก่าไม้แห้งแบบตายโตแน่นี่ยังสิงาม
แม่นแหละ
แต่ทรงแบบนี้นี่ งามสุดนี่แต่เป็นไม้ผาชระเนาะ
แม่น
ไม้ผาชระนี่เราบ่ได้ลงสีลงหยังมันสิงาม อืม
ถือหมึกแดงงูใหญ่ได้จอไปนะน้ำมันก็
อืม
ถือลงมาก็เน่าเลย
แปลงคลองเนาะน้ำไหลลงมา
ปิ้งลงไปใช่ไหมแห้ง อังอยากอยู่นั่น
อืม
ต้มนานๆนะ <laughs>
<laughs> บุกเต็มที่เนาะ อันสำหรับอันต่อเติมนี่ก็เฮ็ดเองนี่ก็เนาะ
โดย
อืม
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้
เองบ่เฮ็ดโครงมันก็สิได้ไปหาหมู่จับซอย
เอออืม
ยามเมีย ขึ้นบ่ได้นำ
แม่นนั่นแหละ
ขึ้นบ่ไหวนะ
หาอันทั้งพ่อน้องตองนั่นแหละ
ได้ไปหาอยู่แล้วแหละ
<laughs>
เดี๋ยวมันก็เฮ็ดบ่ได้มันไม้มันหนัก
หาคือเก่าแล้วบ่มีเงินกินข้าวมาได้ก็ดำเชนให้หาละหาละลาก็อายเขาแล้วเที่ยวก็ได้ไปซื้อเกลือไปนัวเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้ หานี่บ่แม่นหาซื่อๆเนาะ
โดย
อย่างน้อยก็ต้องค่าปลาแหลกแป้งนัวแป้งนาย
โดย
พออันเพิ่นอันนี้
เงินใดเฮ็ดเฮือนนี่ก็หมดแหละนี่นะ
อืม
ไปรับจ้างเมื่อกี้ก็ไปไปละเล
อ๋อ แต่ว่าในในช่วงตอนนี้น่ะมีแต่อยู่กับเพื่อนกับชาตินี่บ่บุญวัฒน์นี่บ่
โดย
บ่ได้ไปอันรับจ้าง อันทางอื่นบ่
ไปบาง
เป็นเมียนะไปไปบางนึง
ไปไปรับจ้างน้ำปลาเราย่างมานี่เราหย่าแล้วเรา
อ๋อ
ไปนี่นี่นี่
เลี้ยวละ
รับจ้างบ่
ไปดำหน้า
อ๋อรับจ้างลำนา
โดย
อืม
จ้างมากระเบิด
เออเงินนำ
ซื้อน้ำซื้อใน
ที่ห้าสิบดำเฉนมีอย่างเนาะมาเสีย
เออคือว่าลำสี่ห้าสิบนี่ก็เราก็รู้อยู่แล้วค่าครองชีพเนาะสูง
แม่นแหละ
อ่าซื้อแค่ในอยู่ในกินนำสองสามอย่างนี่ก็เบิดเลย
เงิน
อืม
เอาไปเอาให้ยังอย่าไปเอาได้
เงินห้าสิบก็ได้สองอย่างสามอย่างมัน
เลย
บ่
หมด
บ่มี
รอผักบุ้งใหญ่แล้วเอาไปขายตลาดนัด
แม่นเนาะผักบุ้งนี่ป๊าคักกิโลนี่ โลละสี่สิบเนาะ
ถาม ไปถามพวกที่ตลาดแล้วลง
นี่นน่ะ โลนึงสี่สิบก็ซื้อ
อืม โลใหญ่ขึ้นจักหน่อยนี่ก็ลกเนาะ
มันยังน้อยอยู่
จักหน่อยนะ
อืม
อีกเจ็ดทิศทิศปลายสองทิศทิศหนึ่งแหละ มันก็ไหวอยู่นะ
เนาะ อันถ้า ปลูกของพังแบบซี่ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้
เลี้ยว
ต้องดูแลอีกส่วนหนึ่งนะเนาะ
เลี้ยงเล็กเลี้ยง
เป็น
เป็ดเป็ดละได้คันไก่ละยอมไก่มันบินออกได้ไก่
ไก่ก็ได้อ้อมคักแล้ว
อื
มันเห็นผัก
มผักหญ้าเจ้านี่เนาะมันสิกินเนาะ
เป็ดแล้วเฮาพังไว้อยู่ตลอดละได้เป็ดเป็ดตัวมันออกไข่นะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้อ้อมคักๆแล้ว
ต้องอ้อมเฮ็ดคอกเนาะ
นี่แหละ เลี้ยงไก่อยู่นี่แหละ ได้อ้อมคักๆเลยไก่ก็ได้ ได้อ้อมแสลมมุงจะเจือยังเหลืออยู่แสลม
อืม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะอาชีพเสริมไปนำ
บ่จันว่าว่าถ้าเฮ็ดเรือนครัวแล้วแต่ก่อนยังเฮ็ดคอกไก่ มันมีแล้วว่าไก่มา เพิ่นยังบอกไปนะ
อืม โดย มาต่อเติมมาเรื่อยๆเนาะ
เลย
หนองสระปลา
เอ่อขุดเพื่อที่ได้ทำนี้ก็
อันนี้ขุดเองบ่อ้ายนี่นะ
แม่นเลย
โอ
บ่ได้จ้างคนนะเฮ็ดเอง
้ จ้างเฮ็ดเองบุกเองเลยเนาะ
โดย
โดย
ลึกเท่าไรนี่นะน้ำหนองสระเจ้านี่
ประมาณเจ็ดสิบเซนนี่นะ
อ๋อบ่ฮอดเม็ดเนาะ
บ่
แต่ว่ามีแพยางปูซี่เนี่ยจะเก็บน้ำไว้นานอยู่ดอกเนาะ
แม่น ถ้ามันล้นหลายฝนตกในนี้ก็สะออก
อืม
มัน เฮาบ่มีใดดูดเลย บ่มีใดบ่มีไฟมันก็สะออก
อืม
สะคู่มือเถอะ
กะ กะน้ำขุ่นก็เปลี่ยนเนาะ
แม่น
แล้วบ่น้ำเติมเลยใช่
น้ำเติมก็พุ่นละ
น้ำเติมก็สูบเอานะก็
สูบแล้วก็หิ้วมาแล้วก็เท
สูบน้ำก๊อกนี่บ่
แม่นตัว
โดย
สูบน้ำก๊อกใส่กระถางแล้วก็จ้างปล่อยลง
นั้นมัน ตัวนั้นมันไกลมันได้อยู่ตัวนะ
สูบใช้เลยแล้วตัวนะฮะ
อ๋อ
ท่อน้อยสั้นเดลงไปหั่นเลย
อืม
ตัวนี้มันไกล ไกลก็ได้หิ้วเลย
เพราะว่าเป็นบ่อขนาดซำนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำตลอดเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าใหญ่กว่านี้เราจะบ่ค่อย อันน่ะเปลี่ยนปานใดดอกเพราะน้ำมันกว้าง
ปลาเข่งง่ายไว้ปลาเข่ง ยอมรับอยู่
อืม
ไปเขี่ยตูดลงไปมันยังกินบ่ให้มันใหญ่ไวนั่นแหละ
<laughs> เป็นเมืองไม้เมืองตอกเนาะตกลง
ไว้ตอนเอามาในซ้ำนี้เดี๋ยวนี้มันก็ซ้ำนี้ก็มีแล้วปลาเข่ง
แผ่นก็มีอันเดียวนะ
โอ้
ตัวนี้บ่ได้ไตตัวนี้มันบ่มีแผ่น
แผ่นบ่เชียงมาให้ก็ไต่ไว้หั่นนะ
อืม
แมงไม้ลงไปมันกิน
ใต้แล้วเอาแมงไม้ตอมแล้วก็แม่นตกลงหั่นปลากินเนาะ
โดยแต่ตอนนี้บ่มี
โอ
คื
้
แล้ว
นมันมัน ปลาดุกซ้ำโปรตีนก็มีเลยนะ
บ่ปลาเค็งมันบ่มีไผ่ไผ่โซลาร์เซลล์
มันบ่มี
อืม โดยๆ ฮะเนาะดีแล้วล่ะบัดนี้มีน้ำมีหนองสระอีก อ้าวดู คักแล้วพี่น้องเอ้ย มีสองพันเนาะปลาลูกกับปลาเค็ง
แม่นละ นี่ปลากินหญ้า เหลือเท่านั้นแหละ
มีแต่ปลาดุกนะสิกินหั้นเนาะ
แล้วมันไปใช่หมด เออมันจมอยู่ลุ่มบ่หรือว่าปลากิน แต่เอากระดุงซ่อนเบิ่งฮะ
อืม
บ่เห็น
ยังเหลือแต่ปลาเข่ง
แต่เบิ่งปลาเค็งกิน
แม่นแหละ
ปลาเค็งกินปลาปาก
ปลากินหญ้า
อืม
ปลากินเล็บ
มันกินยาก
เดือสองตัวนี่ลอยไปลอยมาเนี่ย ทำอิฐนี่มันขึ้นเต็มหมดนะนี่
อืม
มาแล้วละ เห็นมันตายบัดนี้เห็นมันหางมันบินนะ มาสงสัยปลาเข่งชวบแล้วแนวนี้มา
อืม
สังเกตว่าเขาโบเกลือปลาเข่งมันสิกินแล้วนะ ปลาเข่งลายเลยนะปลาเชียเลย
ใหญ่บ่ซ้ำบ่สามนิ้วได้
ยังบ่ใช่ซ้ำนั้นซ้ำนี้นะ
มัดสองบ่
ซ้ำสอง
ซ้ำนี้เลยนะ
อื
ซ้ำนี้ก็มี
ม
บืนขึ้น
แต่ปลาดุกกับซ้ำปูตีดแล้วก็มี
<laughs> อืม
ยังไม่ได้ฮอดเดือนมันก็ซ้ำนี่แน่ป่า
เอามาอย่างโดกผู้เฒ่านะ
ยังบ่ได้ฮอดได้เดือนเนาะเลี้ยงเนาะ
อืม
ยัง
แต่เน้นส่วนหลายก็มีแต่หัวหัวปวกนะบ่
แม่นแหละ
อ๋อปวกโพนปวกหยังนี่แหละเนาะ
กับชื่อหัวหารมันบ่มีเงินเด้
อืมโอ้หัวอาหารนี่ก็หนักเติบอยู่เดะ เอาแบบธรรมชาติเฮานี่แหละเนาะ
โดย
อืมที่สุดประหยัดงบประมาณ
บอกมาเกลือมันนะเกลือมันสิงามบ่มีเงินสิบ่
ใช้จ่าย
มันบ่กินได้ปวกมันมันกินหัวหา
<laughs> เออ แม่นแหละ อืม
มันฝนตกมื้อแลงนี่ ได้ลุกมาสะเลย
อืม
มันบ่สะไปได้ไหมป่า
เอามือไว้รถจนปลาเฮา
คันว่าน้ำเต็มนี่มันสิบืนไปเนาะ
ปลาเคี้ยวไม้ได้ตัวเว้ย
แม่นแหละปลาเข่งไปได้
โอ
รอปลาเคี้ยวแล้ว
ปลาเข่งเคยเห็นอยู่ปลา
้
ไม่ได้รอผู้เฒ่าได้
เข่งมันฝนตกดินมันบืนแล้วแหละ
ต้องหาซื้อแยงมาอ้อมอีกเด้นี่เนาะ
มีอยู่ป่ายังบ่ได้แอมมัน
อืม
ใจก็บ่อยากแอมมันปานนั้นแหละ มันอยู่แบบธรรมชาติ มีแต่ มันอันนั้นแล้วก็เฮาก็ชะเอา
ถ้าน้ำลานี่ก็บิดออก
นี่
เนาะ อืม
ตักออก
อืมโอ้เนาะเสานี่ก็ สมีแดงบ่นี่ นี่เข่งเนาะสีเบี้ยวๆบิดๆแบบนี้แม่นแล้วละ บ่ค่อยตรงปานใดนี่
เฮ็ดข้าวไก่
อืม
เฮ็ดนี่แหละข้าวไก่ก็เทบ่แล้ว เฮ็ดครัวไก่ ที่แล้วก็มุงแล้วแล้วก็สิได้เอาออก
อืม
มุงเทพื้นแล้วก็สิได้เอาออกม้างออก
โอ้เนาะเป็นจั่งใดเนาะลืมถามเลยนอนเฮือนใหม่ ฝันดีอยู่บ่
พัน
<laughs>
มีแต่บอกเขา บ่ได้ซื้อเอง
อ้าวเนาะ อืม
ซื้อเองมันมีแต่บ่ถูกบ่เสียงเลย
อ๋อฝันดีอยู่แต่ว่าซื้อเองบ่ถึกเนาะ
โดยบอกเขา
ต้องถ้าบอกคนอื่นนั่นถึกอยู่
โดย
อืม
มีบังอยู่นอกมันถือ
เพิ่นถือไปเลยมื้อนั้นก็บอกเพิ่นเพิ่นให้เงินห้าสิบพัน
อ๋อ
ค่าบอกเพิ่นน่ะ
ค่าบอกอ่าถึกเนาะ
โดย
แต่เพิ่นให้ห้าสิบพัน โอ้หักแล้วซะเนาะ <laughs>
เพิ่นก็ถือหกพัน
เนาะๆอ่ะซะเนาะบ่เสียงกลับก่อนเด้อสิอ้ายเด้อ พุ่นละเดี๋ยวมารอบหน้าก่อนพักอีตู้นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงเนาะ ผักนี่ก็ขายดีเด้อนี่ในตลาดตะลีนี่อยากแพง
มารอบหน้ายังได้เอาไปขายแล้วของผม
อืม อยากได้แต่ผักอีตู้นะรอบหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิ
เลย
เมื่อหาเบิ่งพื้นที่ก่อน
โชคดีเด้อมาเชียงเด้
โดย
อให้มาเชียงเดินทางปลอดภัยมีความสุข
มาเยี่ยมมา มาเยี่ยมมายามเบิ่งมื้อนี้เนาะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อมาเชียงเด้อ
โอ้ย
ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้
อืม
สาธุ
เนาะมารอบไหลก็บ่ได้หยุดได้เซาเนาะจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง
ฝนตกก็บ่ได้เศร้านะพวกเอง
โอ้นี่แหละเนาะเราถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้
พระอาจารย์เอาเสามานึงมานี่ก็เพิ่นก็ขุดขุม
ขุดแล้วก็บุกเลยเนาะตั้งเสาเลย
เลย เลย ตอนแรกมากกับพอดีเท่เลยเขามาส่งเหตุทางชาย
อืม เลยเลยอ่ะกลับก็ได้เสือเด้อ
เออ
โดยโดย
ดีเด้อบ่เชียงเด้อ
เจ้า อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปหาทางน้องหน้าอยู่บ่บุเนี่ยกันเนาะ
อันนั้นก็เพิ่นก็ไปอยู่เลยไปชิดอยู่ชิดยาเนาะ
อืม อืมส่วนหลายก็บ่ค่อยอยากอยู่เนาะทางน้องนาก็
เห็นฉีดยาในแปลงมัน
นาทีเลยในบ่อนเปกม้
โอ เดี๋ยวสิไปแวะมันก่อนเนาะถ้าเพิ่นอยู่ก็สิเข้าไป ถามไทยเพิ่นก่อนสำหรับทางน้องนา อ่าบ่ได้อัปเดตนานแล้วพี่น้องเนาะสำหรับทางน้องนาก็ ฝนตกหากระยุดเนาะหนทางพี่น้องเอ้ย น้ำตะลุกเนาะ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่เสียงสิขอเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้ ไปหาทางน้องนาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยจักสิพบสิเจอน้องเพิ่นหรือบ่เนาะ มามื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งนํกันสำหรับทาง ไอ้ทางอันดาทางไอ้จอยพี่น้องเนาะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีกับทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีหลายสิ่งหลายอย่างในการเปลี่ยนแปลงในพัฒนาไปตลอดพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เสียงสิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี